สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีพฤษภและลัคนาพฤษภสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ believer369 ตรงนี้ครับ แอดไลน์ดีมาถามค่าครูได้แต่ จะเริ่มต้นวันที่ 25 คือวันพรุ่งนี้นะครับ ผมอัดคลิปวันที่ 24 เนาะก็ 25 ก็แอดไลน์ดีมาถามค่าครูได้จะได้ราคาพิเศษครับ ลืมบอกไปว่า 25 ถึง 31 พฤษภาคม 2566 นะครับ เป็นวันสิ้นเดือนและวัน deadline พอดีนะครับ ก็แอดไลน์กันได้ครับ ทีนี้คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์พื้นวาสนากำเนิดด้านของกรรมดีบ้าง กรรมดีเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 EP แต่ EP นี้เป็น EP แรกครับ ดังนั้นเนี่ยคือคลิปที่แล้วพยากรณ์ด้านของกรรมร้ายแล้วใช่ไหมครับอริมรณะวินาศเนาะ แต่ว่าอย่าเพิ่งตกใจ เพราะว่าในดวงชะตาของเราเนี่ยทุกคนเนี่ยนะครับเหมือนกันหมด ก็คือมีภพเสียแค่ 3 คืออริมรณะวินาศ แต่ดีถึง 9 เลยครับดังนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจด้วยว่าดี 9 เสีย 3 เท่านั้นเองนะครับ ก็จะครบ 12 ภพเรือนพอดีถูกไหมครับที่ 12 ราศีเนี่ย โอเค เรามาดูกันนะครับตนุของเราอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยนะครับ เราจะพยากรณ์คลิปนี้ EP แรกคือตนุกดุมภสาชะแค่นี้นะครับ EP ที่ 2 จะพยากรณ์พันธุปุตตะนะครับ แล้วก็ปัตตนิ EP ที่ 3 จะพยากรณ์สุภกรรมลาภะสุดท้าย 4 32 นะครับ ก็ 12 คลิปพอดีนะครับ โอเค 4 EP นะครับ แต่ว่า EP ละ 3 นะครับ จะพอดี 10 นาที 11 12 ไม่เกินนี้ เพราะว่าจำเป็นต้องพูดตนุด้วย เพราะว่าผมเนี่ยไม่อยากพูดตนุแล้ว เพราะว่าตนุเนี่ยพยากรณ์ไปเยอะมากนะครับ แต่ว่ามันจำเป็นต้องพยากรณ์ เพราะมันจะได้ครบเท่ากัน เพราะว่ามันไม่มีเศษไง เข้าใจไหมครับ ถ้ามีเศษโอเค ไม่พูดตนุได้ไปพูดอย่างอื่น แต่อันเนี้ยคือไปมันลงล็อกแล้ว โอเคนะ เรามาเริ่มต้นกันที่ตนุครับ ตนุราศีพฤษภเนี่ยนะครับ ผมเคยพูดไปหลายเรื่องหลายอย่างแล้ว จะพยายามพูดไม่ใช่เรื่องเดิมนะครับ ตนุเนี่ยมันหมายถึงราศีพฤษภคือดื้อเงียบนะครับ ดื้อตาใสดื้อเงียบคำว่าดื้อตาใสหมายถึงว่า ดื้อไปงั้นน่ะ ดื้อแบบ เหมือนกับฉันไม่มีความผิดนะครับ เพราะว่าฉันก็เป็นอย่างนี้ของฉันเนี่ยคนพฤษภเป็นแบบนี้ แล้วอาจารย์ผมเนี่ยชอบบอกว่า พฤษภเนี่ยยึดติดนะครับทำอะไรก็ไม่ค่อยชอบเปลี่ยนแปลง เพราะถ้าเปลี่ยนแปลงเสมอหนึ่งไม่ชินนะครับ ดังนั้นจึงไม่ชอบเปลี่ยนแปลง ก็จริงตรง คือราศีพฤษภพูดอะไรมาตรงหมดเลยนะ ประมาณนี้เลย คือหลายคนก็ไปเขาเรียกว่ามาคอมเมนต์ข้างล่างว่าจริงกันเยอะเลยครับ เพราะว่ามันจากตัวเองไง ตัวเองเป็นอย่างเงี้ย เรารู้ดีนะครับ พฤษภเนี่ยรู้ดีนะครับ โอเค ทีนี้พฤษภเนี่ยนะครับ เป็นคนเขาเรียกว่าดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวเนี่ยหมายถึงแววตาของวัว นะครับจำไว้เลยดาวศุกร์คือแววตาของวัว เพราะมันจะใส่ประกายเป็น คือเขาเรียกว่า คือใครดูหน้าวัวนะครับ มันจะดูแบวๆหน่อยนะครับ แววตาของวัวเนี่ยจะใสสุกสว่างเหมือนดาวศุกร์นะครับ อาจารย์ผมเป็นคนบอกนะครับ แบบนี้ มันหมายความว่า ความสุขความเป็นสุขนะครับก็คือตัวคนพฤษภนั่นแหละคนพฤษภเนี่ยจะเป็นคนที่เป็นโภคทรัพย์ของดวงโลกนะ เกิดมาเนี่ยนะครับ ถ้าไม่มีทรัพย์สินจะมีในอนาคต ไม่ต้องกลัวเลยครับจะมีกันในอนาคตได้นะครับแต่ถ้าใครบางคนเกิดมาพร้อมหลักทรัพย์เลย ก็มีผมยังเกิดมาพร้อมหลักทรัพย์แต่หลักทรัพย์นั้นยังเป็นอนาคตยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับดังนั้นเนี่ย ก็ถือว่าโอเคก็ยังมีก็ถือว่าดีคือปัญหาเรื่องการเงินเนี่ยมีตลอดนะครับเพราะว่า พ่อแม่ไม่ยอมขายที่นะครับมีที่ทางอยู่หลายที่อยู่นะครับแต่ก็มีลูกหลายคนไม่ใช่คนเดียวดังนั้นเนี่ยก็ต้องแบ่งๆกันแต่ว่าก็ไม่ยอมขายที่ดังนั้นเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องการเงิน บอกเลยเพราะว่ามันแจ้งในดวงชะตาอยู่แล้วนะครับว่ามีปัญหาด้านการเงินนะแต่ว่าก็ รอมรดกอย่างเดียวนะครับทีนี้เราไปดูกันต่อ คนพฤษภเนี่ยนะครับจะเป็นคนที่อย่างที่บอกไปว่ามีระเบียบวินัยด้วยนะครับเป็นคนแบบตรงต่อเวลานะครับอย่างเช่นนัดใครเนี่ยอย่างผมเนี่ยเวลานัดใครเนี่ยก็ต้องไปก่อนครึ่งชั่วโมงนะครับอย่างเช่นเขาบอกว่านัด 7 โมงผมต้องตื่นผมต้องไปตั้งแต่ 6:30 นครับ อย่างเช่นตื่น 6 โมงตรง อาบน้ำแต่งตัวครึ่งชั่วโมงแล้วก็หมายถึงว่าทำกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับก็คืออาหารเช้าเนี่ยครึ่งชั่วโมงแล้วก็ไปก่อนครึ่งชั่วโมงนะครับจนกว่าจะถึงเวลาอะไรเงี้ยเป็นคนอย่างเงี้ย แล้ว พอเพื่อนไม่มาตามที่นัดเนี่ยแบบเลทหน่อยสายหน่อย เราก็จะไม่พอใจ เพราะว่าทำไมไม่ตรงเวลาฉันมาตรงเวลาแต่เธอทำไมมาไม่ตรงเวลาอย่าลืมนะครับเราไม่รู้ดวงเขา ดังนั้นเนี่ยเขาอาจจะเป็นลัคนาอื่นหรือเปล่าราศีอื่นหรือเปล่าเลยทำให้เขาเนี่ยตื่นสายคือเป็นคนที่ไม่ตรงต่อเวลาคือไม่รู้สึกผิดนะครับกับการตรงต่อเวลาบางคนนะดังนั้นเนี่ยต้องเข้าใจด้วยนะครับเพราะว่า เขาไม่ยึดติดเหมือนเราอะนะครับประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยปล่อยวางยากนะคนพฤษภเนี่ย ดังนั้นเนี่ยบอกไว้เลยว่าควรจะปล่อยวางให้ได้เพราะว่ามันเป็นทุกข์ครับกับการยึดติดอย่างเช่น สมมติว่าเราเป็นคนที่อารมณ์ไม่ดีวันนี้ไม่อารมณ์ดีแต่เช้าเลยอารมณ์ไม่ดีแต่เช้าเลย ก็จะไม่อารมณ์ดีทั้งวันเลยนะครับคือแบบอารมณ์ไม่ดีทั้งวันเลยหงุดหงิดเบียง กระฟึดกระฟัดอย่างเงี้ยครับเหมือนคล้ายๆวัวบ้าอาจารย์บอกว่าถ้าเผื่อคนราศีพฤษภเนี่ย มีเกณฑ์ร้ายเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยจะเป็นคนที่ แค่ว่า เหมือนวัวบ้านะครับคือเปรียบเทียบเป็นวัวไงนะครับพฤษภคือวัวดังนั้นเนี่ยพอด้านลายเป็นวัวบ้านะครับ วัวที่เหมือนกับแบบ หลอนแล้วตกมัน <laughs> คล้ายๆกับแบบคือผมไม่แน่ใจนะคือแบบว่าเหมือนช้างตกมันนะครับที่แบบช้างปกติก็ดูเรียบร้อยน่ารักดีแต่พอมันตกมันนั้นเป็นอีกเรื่องเลยนะครับไล่เหยียบคนอื่นเข้าไปทั่วนะครับก็วัวก็คงจะไล่กวิดกันนั่นแหละประมาณนั้นแหละหรือเปล่านะครับเหมือนวัวกระทิงไงอย่าลืมนะครับวัวอันเนี้ยเขาก็เรียกว่าวัวกระทิงนะโหราศาสตร์ไทยบอกว่าวัวเนี่ยเป็นวัวตัวผู้หมายถึงวัวกระทิงวัวที่ดื้อมากนะครับ มันต้องเป็นตัวผู้เพราะว่ามัน มันมีคำว่าดื้อมากนะครับแต่วัวตัวเมียมันไม่ดื้อมากนะครับ ถึงจะดื้อก็จริงแต่ไม่ดื้อมากเท่ากับตัวผู้ดังนั้นเนี่ยเขาจึงให้เรียกว่าตัวผู้ด้วยนะครับไม่ใช่วัวธรรมดานะครับแต่วัววงเล็บตัวผู้และบางทีบางสำนักก็ยังบอกว่าเป็นวัวกระทิงด้วยนะครับมันหมายถึงวัวบ้านั่นแหละนะครับที่แบบ ด้านดีมันก็ดีถ้าด้านร้ายมันก็ร้ายอย่างเช่นเอาผ้าไปล่อมันเนี่ยสเปนใช่ไหมครับคนสเปนเนี่ยจะชอบแบบมีวัฒนธรรมที่แบบว่าเอาผ้าแดงมันมาแบบให้วัวไล่ขวิดนะครับ แต่รู้ไหมว่าพอไปไล่มันมากๆมันโกรธมากๆเนี่ย มันก็ไล่ขวิดคนนะครับ มีคนตายเยอะแยะครับเห็นมันตอนนักต่อนักแล้วแต่เขาก็ยังมีวัฒนธรรมอย่างเงี้ยเหมือนเดิมเพราะว่ามันเป็นโบราณที่เขาสืบทอดต่อนะครับก็เป็นเรื่องของเขาอะเนาะใครจะตายไม่ตายก็เรื่องของเขาของคนคนนั้นเนี่ยแต่เขาก็ต้องมีอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมแล้วก็หมายถึงได้เงินด้วยเพราะว่าชาวต่างชาติจะไหลเข้ามา ในยุโรปนั่นแหละจะไหลเข้ามาดูกันอะไรเงี้ยครับก็เป็นรายได้เพิ่มขึ้นเนาะอะไรแบบนี้ครับดังนั้นเนี่ยก็แล้วแต่ใครแต่มันเนาะอะไรประมาณนี้ ก็อาจจะเยียวยากันไปนั่นแหละครับ โอเคทีนี้ต่อไปกระดุมพระเป็นราศีมิถุน มิถุนเนี่ยมันเป็นดาวพุธดาวพุธหมายถึงปากดังนั้นเนี่ยคนพฤษภจะได้ตังค์จากคำพูดดังนั้นเหมือนผมเนี่ยเกิดราศีพฤษภ แล้วผมเนี่ยพูดมีดาวพุธอยู่ตรงเนี้ยเป็นเกษตรเนี่ยเรือนการเงินเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่า ผมพูดตรงเนี้ย บอกเลยนะ พูดบางคนอาจจะผมว่าพูดแย่พูดไม่ดีอย่างเงี้ยครับคือแบบไม่เห็นหน้าฟังเลยแต่ขอร้องขอโทษเถอะ ยังไงผมก็มีแฟนคลับแน่นอนยังไงผมก็ดีแน่นอนเพราะว่ามันได้ตำแหน่งเกษตรนะครับ จะบอกให้บอกเลยดังนั้นเนี่ยการเงินเป็นเกษตรแปลว่าได้เงินจากคำพูดได้เงินกับการสื่อสารได้ดีจาก เซ็นสัญญา เพราะว่า สาช้ามันหมายถึงไม่ใช่ ราศีมิถุนเนี่ยมันหมายถึงการเซ็นสัญญาดาวพุธเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยเซ็นสัญญาคืออะไร เซ็นสัญญาซื้อขายที่ดินอสังหาบ้านพวกนี้ครับดังนั้นเนี่ยเราสามารถเช่าได้นะครับเซ็นสัญญาหมายถึงการซื้อการเช่าการขายได้หมดโอเคไหมเพราะว่าคนราศีพฤษภเป็นโภคทรัพย์ของดวงโลกในนั้นเนี่ยเกิดมามีตังค์นะครับหรือมีหลักทรัพย์ถ้าไม่มีบางคนบอกว่าคือบางคนจะเถียงว่า อาจารย์ จนมาถึงวันนี้ยังไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เห็นจะว่าไม่เห็นจะเหมือนว่าอาจารย์ว่ามาเลยอย่าลืมนะครับ ต่อให้ไม่มีก็จะมีในอนาคตได้ไม่ต้องห่วงนะครับคือถ้าคุณเป็นคนพฤษภจริงๆไม่ใช่ว่าโมเมเป็นคนพฤษภนะครับคนโมเมเป็นพฤษภคืออะไรครับคือคนที่อยู่ปลายราศีแบบราศีเมษเกิดราศีเมษค่ะอาจารย์ พอผมไปตั้งบอกว่าเกิดพฤษภ ไม่ค่ะหนูเมษ ไม่ใช่ขอโทษ บอกว่าพฤษภแต่ผมตั้งเป็นเมษอ่ะ เขาว่าไม่อาจารย์ พฤษภ ก็คือพูดกันว่าดันทุลังจะเป็นพฤษภ นะครับประมาณนั้นดังนั้นเนี่ยพวกนี้เป็นพฤษภปลอมเข้าใจไหมครับพฤษภปลอมเพราะว่า คืออย่างนี้ ผมยังชอบตั้งดวงไม่เหมือนคนอื่น แล้วเขาก็จะชอบติ่งผมพอเวลาไปดูจริงๆนะครับก็ในอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าวันนี้ถึงวันนี้หนูเป็นราศีนี้ไม่ใช่นะครับ บอกเลยนะไม่ใช่ต้องตั้งดวงเท่านั้นต้องเอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดมาตั้งแล้วถึงจะรู้ว่าคุณอยู่ราศีไหนกันแน่ไม่ใช่ไปอนุมานว่าเขาบอกว่าวันที่15ถึงวันที่14อันนี้เป็นราศีพฤษภไม่ใช่นะครับบอกไว้เลยอันนั้นเนี่ยมันเป็นแค่คืออย่างนี้ การตั้งปฏิทินเนี่ยจะไม่เหมือนกันกับการตั้งดวงนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะบางทีมันย้ายไงคือแบบ ดาวอาทิตย์ย้ายในแต่ละเดือนไม่เท่ากันบางทีย้าย6โมงบางทีย้าย6โมงเช้าบางทีย้าย6โมงเย็นบางทีย้าย บ่าย 3บ่าย 4บางทีย้ายเที่ยงคืน ก็มีดังนั้นเนี่ยคุณจะบอกว่าคุณเป็นราศีนั้นไม่ได้พอผมไปตั้งดวงปุ๊บมันอยู่คือกดรายละเอียด มันอยู่ปลายราศีอ่ะดังนั้นเนี่ยคุณมีสิทธิ์เป็น2ราศีได้แต่ก็ไม่ผิดนะราศีเมษก็ได้ราศีพฤษภก็ได้เพราะว่ามันอยู่ปลายราศีเพราะผมเคยตั้งคำถามเขาเรียกตั้งดวงมีคนเคยจ่ายเงินสองดวงนะครับอยู่2คน ตั้งไปตั้งมาเหมือนเดิมเลยครับและอีกคนหนึ่งไม่ได้จ่าย2ดวงแต่ผมดูให้สุดท้ายก็เหมือนเดิมอีกดังนั้นเนี่ย ผมลิขิตชะตาลิขิตแล้วว่าคุณเกิดราศีไหนก็ได้ แต่ว่าทุกอย่างจะเหมือนเดิมหมดเข้าใจหรือยังครับมันมีนะเพราะว่าผมกับพี่ผมเนี่ยห่างกัน2ปี แต่ค่อนข้างเหมือนกันมากนะครับแต่ไม่เหมือนกันหมดนะอย่าง7ตัวก็ฐานตั้งมาปุ๊บเนี่ยคล้ายกันมากเลยชิ่งดาวเหมือนกันเป๊ะแต่มันดาวคนละดวงเท่านั้นเองคุณคิดดูสิ2ปีนะครับห่างกันเนี่ยแต่ดาวในเลข7ตัวก็ฐานเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าแค่ดวงดาวต่างกันเท่านั้นเองเห็นหรือยังมันเป็นแบบนี้นะครับโอเคต่อไปสุดท้ายก็คือสาชะนะครับสาชะเนี่ยคือกรกฎกรกฎรักบ้านเหมือนคุณนั่นแหละพูดง่ายๆว่า12ราศีเนี่ยจะมีเพื่อนเหมือนกับตัวเองเพราะอะไรครับเพราะถ้าเราอยู่สังคมแบบไหนเราก็จะเป็นแบบนั้นไงโอเคไหมอย่างเช่น อยู่ใกล้พระเป็นพระอยู่ใกล้โจรเป็นโจรเคยได้ยินเสียงเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมครับ อยู่ใกล้พระเป็นพระแปลว่าเราอยู่ในสังคม พระเราก็จะเจริญวุฒิเหมือนพระหมายถึงว่าทำอะไรถูกต้องตามความดีงามพระไม่ดีอย่าเพิ่งเอามาพูดนะครับแต่หมายความว่าคำโบราณเขาว่าอยู่พระเป็นพระอยู่โจรเป็นโจรหมายถึงอยู่ในกลุ่มโจรเนี่ยก็ ไม่ลักเล็กขโมยน้อยก็จะพยายามแย่งคนอื่นเขาคือพูดง่ายๆว่า คือคำว่าโจรเนี่ยที่หมายถึงการแย่งด้วยนะครับ แย่งคนอื่นเขาอย่างเช่นโดยเฉพาะความรักจะโดนแย่งบ่อยมากนะครับคือหมายถึงว่าคือผมไม่ได้บอกว่าบ้านที่2เขาไม่ดีนะหรือดีไม่ดีไม่เกี่ยวนะครับแต่เอาเป็นว่าใครที่มาทีหลังเนี่ยมันตกเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วถูกไหมครับจะเป็นผู้ต้องหาหรือไม่ก็ค่อยว่าอีกทีเข้าใจยังนะครับ แต่คนที่ร้ายที่สุดคือคนกลางคือผู้ชาย บอกเลยว่าผู้ชายเป็นคนที่ร้ายที่สุดเพราะว่า คือพูดง่ายๆเมียน้อยกับเมียหลวงควรจะแพ็กทีมกัน ยำเละนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่มาทีหลังอ่ะเขาก็อาจจะถูกหลอกก็ได้ไอ้คนที่มาก่อนเนี่ย ก็บางทีผู้ชายไม่เล่นด้วยอะไรเงี้ยครับเขาก็ต้องไปมีใหม่ อะไรแบบเนี้ยมันอยู่ที่ปัญหานะครับเอาเป็นว่ามันเป็นปัญหาโลกแตกและในดวงของไทยเราเนี่ยก็มีครับ ผมก็ไม่แปลกเลยว่าทำไม ประเทศไทยถึงมีเมียหลงเมียน้อยกันเยอะแยะมากมายซึ่งไม่เหมือนฝรั่งฝรั่งเนี่ยเขาคบทีละคนแต่เขาเป็นคนที่แบบอ่ะฉันไม่พอใจฉันก็เลิก ฟ้องหย่านะครับต้องฟ้องหย่าคือมันไม่ใช่แบบง่ายเหมือนประเทศไทยประเทศไทยเนี่ยแบบเลิกง่ายแต่งง่ายถ้าใครเป็นโสดก็สามารถแต่งได้หมด แต่ว่าใครจะหย่าหมายถึงว่าจะมีรักใหม่ก็ต้องหย่านะครับ ก็คือได้มีทีละคนเหมือนกันแต่หมายความว่ามันเลิกง่ายหย่าง่ายและมีความลับง่ายเพราะว่ามีดาวกองกันในเรือนวินาศก็คือราศีมีนเนี่ยเยอะมากโดยเฉพาะดาวราหูนะครับดาวศุกร์ก็อยู่นะครับศุกร์เป็นอุดเนี่ยโอ้โหมันแรงหึงแรงนะครับพอกูกับดาวราหูมันไม่ค่อยคือมันมีความลับอะครับความรักในความลับความลับในความรักนะครับดังนั้นจึงมีความแอบซ่อนกันเยอะดังนั้นเนี่ย มือที่3เนี่ยบอกเลยประเทศไทยเนี่ยมันไม่หมดไปไหนหรอกมันก็คือตั้งแต่พระเจ้าเฮาก็ยังอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ บอกไว้เลยมันไม่แปลกหรอกนะครับเพราะมันอยู่ในดวงชะตาของดวงเมืองไทยถ้าถามว่าทำไมดวงเมืองไทยต้องไปเอาแบบนั้นทำให้คนไม่รักกันอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ใช่ครับ ประเทศไทยเคยถูกเป็นเมือง คือโดนพม่าตีอะครับแต่โชคดีที่ไม่เป็นเมืองขึ้นเขา คือพูดง่ายว่าประเทศไทยเนี่ยตั้งเสาหลักแต่ก่อนอยู่ราศีพฤษภเป็นราศีที่อ่อนหมายถึงคุณดู กรุงอยุธยาที่เขาชอบเอามาเป็นละครอย่างบุพเพสันนิวาสเนี่ยเห็นไหมครับคือแต่ว่าบุพเพสันนิวาสไม่ได้พูดถึงดวงกรุงแตกใช่ไหมครับแต่ว่าพอหลังจากกรุงแตกปุ๊บเนี่ยเพราะมันพกทรัพย์ไงแต่มัน จับปืนถือดาบไม่เป็นเพราะว่ามันกินดีอยู่ดีไงครับไม่มีใครอยากไปรบถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยจึง เขาเรียกว่าถูกล้มได้ง่ายนะครับดังนั้นอยุธยาจึงแตกง่ายทีนี้เขาก็เลยตั้งดวงให้มันแข็ง คือหมายถึงว่าดวงแข็งนะครับตั้งเสาหลักให้มันดวงแข็งดังนั้นเนี่ย ก็เลยจะเป็นแบบนี้เข้าใจไหมครับคือมันจำเป็นนะ มันจะมีศึกภายในจะอะไรยังไงคนไทยจึงตีกันตลอดก็เพราะดวงเมืองไทยเป็นแบบนี้แต่ว่าเราจะไม่ไปตีกับคนอื่นเข้าใจไหมครับตีกันไม่เป็นไรเพราะสุดท้ายรัฐธรรมนูญก็สูงสุดอยู่ดี ยังไงเขาก็ต้องจัดการได้อยู่ดีนะครับคือพูดง่ายๆว่าก็ต้องสงบสุขอยู่สักวันหนึ่งนะครับหลังจากตีกันก่อนนะครับประมาณนี้เข้าใจได้ยังนะครับ คือดวงเมืองไทยเนี่ย ลัคนาเกาะอยู่ที่ธรณีฤกษ์ธรณีฤกษ์เนี่ยมันหมายถึงว่า เสียก่อนแล้วจะได้กลับคืนมานะครับดังนั้นเนี่ยประมาณนี้ของหายแล้วได้คืนนั่นแหละพูดง่ายนะครับ โดนขโมยไปแล้วได้คืนอย่างเงี้ยเข้าใจหรือยังดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเนาะดังนั้นเนี่ยเพื่อนของคุณเนี่ยก็เหมือนคุณนั่นแหละเพราะธาตุน้ำเนี่ยมันชอบ คือเขาอ่ะจะชอบอยู่แต่ครอบครัวไม่เอาใครดังนั้นเนี่ย งานก็อยู่ด้วยกันแต่พอ เวลาเลิกงานแยกกันอยู่นะครับไม่ได้อยู่ด้วยกันนะประมาณนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันใน EP หน้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ